สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเจอกับแนนอีกแล้ว มาเจอกันในสวนเล็กๆนะคะ วันนี้มาอัปเดตสวนผักนิดนึง ไม่มีคลิปให้ เอฟ ซี ดูแหละ <laughs> มาอัปเดตนิดนึงนะคะ อ่า เดี๋ยวแนนจะพาดูเลยนะคะ นี่ ไอหน่อไม้ที่วันนั้นที่เราชำเนาะ ขึ้น อ่า แขนงมาแล้วนะคะ แต่ว่าไม่รู้ว่ามันจะติดหน่อไหมเนาะ ก็ปลูกไว้อย่างน้อยหลายปีค่ะ กว่าจะย้ายไปถึงที่โรงงาน อันนี้ก็พริกของเราเนาะ นี่ นี่นะคะ เดี๋ยวพาเก็บค่ะ พาเก็บนะคะ พาเก็บผัก วันนี้จะพาเข้าสวนเก็บผักนะคะ นี่ต้นพริกของเราเนาะ ต้นอ่าหน่อไม้แนนก็ยังไม่ได้ไปดูอีกค่ะ ตอนนี้หมดแล้ว แต่ว่าแช่แข็งยังเยอะเลย แช่แข็งมันไม่อร่อยเนาะ ไปกินของสดๆ เดี๋ยวแนนจะพาไปดูนะคะ รวมในคลิปเดียวนี้แหละ ว่างๆ เดี๋ยวแนนพาไปเนาะ นี่ดอกไม้ ดอกกล้วยไม้ ซูมนิดนึงนะคะ นี่ แดดมาแรงมากค่ะ ที่ที่แนนอยู่สามสิบหกนะคะ ตอนนี้ นี่เราจะมาเก็บผักหมกันนะคะ นี่ผักหม โอ้โตมากใหญ่สวยนะคะ ผักปัง ผักปังก็ตัดไปแล้วนะคะ แล้วก็ให้เพื่อนไปด้วย เพื่อนตัดไปนะคะ ผักบุ้งมองไม่เห็นแล้วค่ะ ผักบุ้งย้ายมาตรงนี้แล้วนะคะ ผักโหมปิดหมดเลย มาค่ะ เดี๋ยวแนนพาเก็บผักนะคะ แนนจะเอาไปให้ลูกน้องกินนะคะ มันเยอะเกินเนาะ กินไม่ทัน แบ่งๆให้ลูกน้องค่ะ ต้นเล็กก็ยังมีเยอะ แดดร้อนมากค่ะที่มาเลเนาะ ตอนนี้แค่ สิบเอ็ดโมงเอง นี่ค่ะ อวบมากๆเลยนี่นะคะ อวบจริงๆ นี่นะคะ ต้นใหญ่แนนอาจจะถอนหมดนะคะ ต้นใหญ่ กิน ไอ้ที่ปลูกไว้ที่โรงงานลูก ลูกน้องก็ไม่เอาไปกิน นี่ค่ะ มาต่อคลิปจากบ้านกันเลยเนาะ เก็บผักเสร็จแล้วแล้วก็แนนก็แวะมาโรงงานนะคะ แห้ง ไม่มีคนรดน้ำ แนนไม่สบายเนาะ ไม่ได้มาหลายวันเลย เราไปดูตรงนู้นกัน ว่าเป็นยังไงแน่ เอ้า ข้าวโพดหาย โอ้ย นี่ แนนจะหักไปกินแล้ว แมลงมันเข้า หักเลยเนาะ แนนหักเลยนะคะ อืม เม็ดมันไม่เป้ง ไม่ ไม่ ไม่อิ่มเท่าไหร่ แต่ว่าโอเคอยู่นะ ดี ดีกว่ามันเสียเนาะ เอาไปกินกันเลย เดี๋ยวแนนจะเอาต้นหน่อไม้ฝรั่งเนาะ เพิ่ง อ่า ถึงเมื่อ ถึงเมื่อเช้านี้นะคะ แนนสั่งที่ Shopee เนาะ ไอ้หน่อเนี้ย ไอ้เนี่ย ยัง ยัง ไอ้ ไอ้เนี่ย มีแต่ใบ โอ้ย โดนแทะ โดนกินไปหมดแล้วค่ะ ดูซิว่ามันมีเม็ดไหม มีเม็ดก็เก็บไปเลยค่ะ แมลงมันเยอะ อืม เห็นไหมคะ อืม ไม่เก็บ ไม่เก็บ แนนจะเอาเมล็ดพันธุ์เนาะ ดูฝักนี้กัน ว่ามันเป้งเป้งหรือไหม ก็โอเคอยู่เนาะ นี่ เป้งเป้งอยู่ ก็โอเคอยู่นะคะ หักเลยละกัน หักโลด หักโลด เสียดาย เดี๋ยวมันเสียเนาะ เม็ดเป้งๆเลยค่ะนี่ อ้าว นี่นะคะ หักเลย หักเลย มีแค่สองอันหรือเปล่า อันนี้ล่ะ อันนี้ล่ะ ดูซิว่ามันจะมี โอ้ย ดูอันนี้น่าสงสารมาก โอ้ย ไม่มีเปลือกให้หุ้ม โอ้ย ไม่มีเปลือกให้หุ้มนะคะเนี่ย เสียดายเนาะ อันนี้ล่ะ จะมีเป้งๆไหม อันนี้น่าจะไม่เอา มันเล็ก เอาเป็นเมล็ดพันธุ์ก็แล้วกันเนาะ อื นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาขุด อ่าปลูกต้นหน่อไม้ฝรั่งกันนะคะ รีบขุดค่ะรีบขุดฝนจะตก กล้องอย่าล้มนะจ๊ะ ฝนจะตกแล้วจ้า โอ๊ย ตายตายตายแนนตาย โอ๊ยอยากไปดู ขุดใส่โดนไอ้นี่ต้นนี้ โอ๊ย เสร็จ นี่ค่ะนี่นี่นี่โอ๊ย โอ้ย มันจะตายไหมเนาะ อันไม่ดูดีๆเลย โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแนนขอ ตั้งท่าใหม่ โอ้ยหน่อเบลอโอ้ยเสียใจ ดูก็ไม่ดูดีๆโอ้ย เอา รอดนะลูกเด้อรอดนะ รอดนะรอดนะรอดนะลูกนะ โอ้ยแม่ขอโทษแม่ขอโทษ โอ้ย มีน้อยๆอยู่ โอ้ยเออเสีย เออ โอ้ย เฮ้ย ตรงไหนบ้างเนี่ย โอ้ย ตรงนี้ล่ะ ขุดตรงนี้ อ๋อ ฮะ โอ้ย เฮ้ย นี่นะคะ มีสองหน่อ เสียใจ เสียดายมากๆไม่รู้จะรอดหรือเปล่าเมื่อกี้โอ้ยหน่อ แนนซื้อใน Shopee มานะคะ รอดนะลูกเด้อ หมาอย่ามาคุยนะจ๊ะสุนัขจ๋า แนนจะสั่งกินเนาะ โอ้ย ไม่รู้จะรอดหรือเปล่าไอ้ต้นนั้น ติดนะลูกนะติดนะลูกนะนี่ อย่ามาเหยียบเนอะ ปลูกที่บ้านก็ลิง ปลูกที่นี่ก็หมาเอาสุนัข เอามาอีกต้นนึง แนนขอขุดแค่สองรูนะ ขอสองต้น ฝนจะมาแล้ว ปลูกติดติดกันเลยค่ะมันไม่มีที่ เอา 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 ใส่เลยใส่ทีเดียวเลย เอา ใส่ใส่ด้วยกันนี่แหละค่ะ ฝนมาแล้ว เอา ใส่โม่ซั่วเลย นี่แหละ ใส่รวมกัน เอา ติดนะลูกนะ ไปไกลๆเลยเอายังพูดไม่จบมาแล้ว อืม อืม นี่ค่ะใกล้ที่ใกล้สุดๆรีบ ทั้ง ทั้งสุนัขทั้ง อะไรก็ไม่รู้ ตอนนี้ฝนเริ่มมานะคะฝนเริ่มมาเนาะพายุแรงมากนะคะแนนก็ต้องรีบๆเนาะ ขุดขุดถมๆเอาใส่รูไปเลย รูหนึ่งสองอันใส่เข้าไปไม่เป็นไร เรากินเองเนาะ แนนก็ขอฝากคลิปไว้แค่นี้นะคะ เจอกันคลิปใหม่นะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะขอบคุณ เอฟ ซี ใหม่ทุกๆท่าน เอฟ ซี เก่าก็ดีนะคะ ที่ยัง อยู่กับแนนเสมอนะคะเป็นกำลังใจให้แนนเนาะ ขอบคุณ เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าทุกๆท่านค่ะขอบคุณค่ะ เจอกันคลิปใหม่นะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ